ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากครับ
ท่านผู้ชม เชื่อผมนะครับ ผมเดินทางมาทั่วโลก ผมเปิดทีวีมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศดูมันทุกรายการโดยเฉพาะ Kitchen Show ดูมาแล้วทั่วโลก
ครับ
ไม่มีรายการใดบ้าเท่ารายการนี้อีกแล้ว
อ้าว
ไม่ใช่เดี๋ยวจะ
บ้าอะไรนะฮะ
โอ้โหตอนแรกจะเตะซะหน่อยจะเตะซะหน่อย
บ้าเรื่องของสาระ
อ่
อืม
การส่งความสุขแก้ปัญหาชีวิตทุกอย่างจัดให้ได้หมดทุกอย่างที่ต้องการ
า
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงสี่สิบนาทีกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่หมด
เฮ้ย
โอ้ตายแล้ว
ยังไม่หมดโอ้ตายตาย
เดี๋ยวคุณอา
มาถึงเปิดแล้วปิดคนเดียวเลยอ่ะ
ระยะหลังกินยาไม่เขย่าขวดอ่ะ
เออเนี่ย
โอ
เนี่ย
เออ้
ย
เกรงใจเจ๊ง้อมากเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เจ๊ง้อมาออกรายการหลังๆเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่นี่ไม่ใช่จริงหรอคุณณวัฒน์
ไม่
เอาคุณณวัฒน์
คุณณวัฒน์
เล่นเล่นเล่นแบบอีไงว่าชอบอี
โทษ
อ๋อ ตอนนี้
อีเก่งนะอีเก่ง
มาพูดถึงจริงๆแล้วว่าพูดถึงทั่วโลกเจนี่ขอบคุณจริงๆนะฮะ
ครับ
เออ
Facebook เดี๋ยวนี้มันก็ทั่วโลก
อืม
โอ้แน่นมากครับ
จริงๆ
อ่ะฮะ
คือ
แล้วก็ไปอย่างน้อย
อ่า
โทษครับอยากจากต่างประเทศอย่างทางฝั่งอเมริกาฮะก็ส่งใน
อ่า นะ
inbox เราเข้ามาคุยเลยนะก็ต้องขอบคุณมากทำให้เรารู้สึกว่า
อ่า นะ
เรามีเพื่อนคนไทยที่อยู่ด้วยกันตลอดถึงแม้เขาจะไปทำงานอยู่ต่างประเทศ
ขอ ขอนิดนึงได้ไหม
ฮัลโหล
เฮ้ยอะไรครับ
โทรศัพท์มา
ดูดูอยู่ใช่ไหม
เออเออ
เออเออเออดูดีๆเดี๋ยวไงดูอะไรอยู่
เออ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  ดู ดู
ดูอะไรอยู่
ดูอะไร
ดูอะไร
ดูให้ดีสิ
ดูอะไรแล้ว
อย่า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 
ดูอะไร
อะไร
ดูรายการ
ดูหมาให้ด้วย
ว้าย
เขาคุยเรื่องรายการกันอยู่จะมาคุยอะไรตอนนี้เออ
โอ้เวรกรรม
ขอโทษทีครับขอโทษทีครับ
โอ้ พบ
จดหมายเดี๋ยวหนูอ่านให้ฟังครับ
เจอ
สวัสดีค่ะคุณคุณที่ทั้งสี่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันกับสามีชอบทัวร์ไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน
อ๋อ
ต่างๆที่ต่างแดน
อ๋อ
ดีมาก
อืม
ล่าสุดเราไปที่เนปาลกันค่ะ
โอ
เยี่ยอืม
ไปไห้ว้หุบเขามรณะ
โอ้
เดี๋ยวก่อน
จะไปทำไมละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หุบเขายังต้องไปไหว้เหรอ
มรณะ
หุบเขามรณะให้อายุยืน
ครับผม
อ๋อ
อ๋อ
แต่พอไหว้เสร็จสามีดิฉันก็เสียชีวิตที่นั่นค่ะ
อ๋อ
นั่นไงบอกแล้วก็บอกแล้ว
อันตราย
ไม่ควรไปเลย
มาโทรไปไปที่ไหนไม่ไปไปหุบเขามรณะ
อ่า
เออ
สัปเหร่อบอกดีกับดิฉันว่าคุณครับถ้าต้องการนำศพกลับไปที่บ้านคุณเนี่ยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายขนส่ง
ครับ
อืม
เออ
หนึ่งแสนบาท
โอ้โห
อืม
แต่ถ้าฝังไว้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าณที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เนี่ย
อืม
อืม
จะใช้ค่าใช้จ่ายเพียงแค่หนึ่งหมื่นบาท
เออโถตอบแทนได้เลย
อ๋อทำไมถูกจัง ตอบว่า
ตอบแทนได้เลยผัวทั้งคนน่ารักแสนก็แสนเถอะ
เออ อ่ะยังไง
คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ตอบไปว่าฉันขอให้ช่วยส่งศพผัวฉันกลับบ้านด้วย
เห็นไหมเห็นไหมเออ
นั่นไง เชื่อยังมันรักเข้าใจไหมมันรัก
เออ อืม
สัปเหร่อก็บอกคุณครับผมว่าฝังไว้ที่นี่ดีกว่านะครับทำไมต้องจ่ายแพงตั้งแสนหนึ่งแทนที่จะจ่ายแค่หมื่นเดียว
เออ
อ๋อ
เออดิฉันก็เลยบอกกันว่าเออฉันจำได้ว่าเคยมีคนถูกฝังไว้ที่นี่สามวันแล้วฟื้นคืนชีพดิฉันไม่อยากเสี่ยงค่ะ
อ๋อ
เอาชัวร์เอาชัวร์
โอ้โห เอาชัวร์นึกว่ารักที่ไหนได้คือถ้าเกิดว่าฝังไว้ที่นี่เนี่ย
อี อี
อาจจะฟื้นขึ้นมา
เกิดฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวตามกลับ
ฮะ
แต่ถ้าดิฉันเอาไปอ่ะตายแน่
อี ตายแน่
อ่า
อ๋อครับ
อีจะเอามาเอามาเผาอะสิฮะ
ฮัลโหลอะไรนะ
เออ อะไรอีกอ่ะโทรมาอีกแล้ว ฮะ
อ่า
อ่ะ
ฮะ
อ่ะ
อะไร
อ๋อ
อ๋อ
อาแตงโทรมาครับ
ว่าเฮ้ยว่า
เฮ้ย
โอ
ว่าไงเราว่าไง้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ออกรายการว่าไงเรา
เฮ้ยเฮ้ย
อาแตงโทรมาว่าจองตั๋วจะไปเนปาลครับ
ว่า เขาถามว่าอะไร
เขาถามว่า อะไรที่ควรกินคู่กันบ้าง
อืม
เออ
อาหารที่ควรกินคู่กันนะมันมีเยอะแยะอยากกินแล้วกินไปเถอะ
อืม
พาสปอร์ตอายังไม่หมดอายุใช่ไหมอะไรอย่าง
เอออย่างอย่าง ไปคนเดียวเถอะ ไม่ไปด้วยหรอก
เออ
อาหารที่ควรกินคู่กันเราเคยนำเสนอไปแล้วนะฮะก็ทวนความจำนิดหนึ่งนะฮะผมเอามาทวนความจำหน่อยเดียวนะฮะว่าโยเกิร์ตคู่กันกับกล้วย
ครับ ครับ
กล้วย
ตอน
ครับ
ช่วยระบบขับถ่าย
เช้าๆทานได้เลย ระบบขับถ่ายจะดีมากนะฮะแล้วก็ถ้าจะทานแอปเปิล
ครับ ครับ ครับ
คู่ได้เลยกับองุ่น
ครับ ถูกต้อง
ครับ
อันนี้คือเกี่ยวกับหลอดเลือดอ่า
นะฮะเพราะ แล้วก็หัวใจ
หัวใจ
หัวใจ
นะครับแล้วก็ปลานะฮะ
ครับ อ่ะ ปลากับบรอกโคลี
กับบรอกโคลีแต่อย่าปรุงบรอกโคลีจน
สุกเกินไปนะครับน่า
เกินไปนะฮะ
คุณคุณอาโทษครับ
ป้องกันมะเร็งมะเร็งได้
ครับ
เราผ่านไปไม่กี่
อ่ะไม่กี่อะไรจ๊ะ
เท่าไหร่เองทำไมปลามันกลับด้านครับ
อ๋อ
ฮะ
ผมมีความรู้สึกปลามันมันไม่ได้อยู่ด้านนี้
ไม่ใช่คุณเนี่ยคุณเนี่ยทำทีวีซะเปล่า
ปลา เออ
อ่า
การทำทีวีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยครั้งแรกที่เราทำหัวปลาอยู่ทางนี้
ถูกต้องครับ
อ่ะ
แต่นี่พอเวลาเรานำเสนอไปหัวปลาอยู่ทางนี้
อ่ะ
อ่า
มันมีเหตุผลเพราะว่าตอนเราทำรายการไปมีไอ้บางตัวมันมากินปลาไปนี่
ทำไมครับ
นี่ มีบางตัวมันแอบกินปลาไปเราก็ไม่กล้าเอาออกอากาศดินะไอ้ตัวกิน
อ๋อ
คุณรู้จักตัวกินปลาไหมท่านผู้ชม
อ่ะกล้องซูมตัวไหนกินปลา
เออหน้าตาเป็นไงอ่ะ
มันมันจะแบบแบบ
มี
อะไรขออนุญาตกลับข้างนะฮะ
ขออนุญาตครับขออนุญาต
เพื่อความสวยงาม
ก็เพราะฉะนั้นปลากับบรอกโคลีทานด้วยกันได้แต่วันนี้เราจะมาเสนอเพิ่มเติมอีกว่ายังมี
ครับ
ครับ
อาหารอย่างอื่นที่ทานคู่กันและเป็นประโยชน์
ครับ
ใช่เป็นประโยชน์มากขึ้นเพราะอาหารทุกๆอย่างที่เรานำเสนอเนี่ยมันเป็นประโยชน์อยู่แล้ว
อ่า ฮะ
ครับผม
คู่ต่อไปนะครับนั่นก็คือถั่วฝักยาวกับพริกหวานสีแดงหรืออาจจะเป็นเหลืองๆเขียวๆก็ได้
นี่นี่
อ๋อ
นะป้องกันโลหิตจางครับ
นี่นี่
อ๋อเหรอ
เขาบอกกันว่าอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงอย่างเช่นถั่วฝักยาวมาถึงคะน้าด้วยก็ได้นะครับแล้วก็บรอกโคลีด้วยก็ได้นะครับควรกินคู่กับผักที่มีวิตามินซีสูงนะครับทำไมครับเพราะวิตามินซีสามารถนะฮะช่วยนำพานั้นธาตุเหล็กเข้าสู่ร่างกายได้
อ๋อเกี่ยวนี่ด้วย
อ๋
เต็มที่
ต้องจำไว้เลยนะฮะ
อ
อ่า
การกินวิตามินซีเนี่ยมันจะช่วยนำสิ่งที่เป็นธาตุเหล็กเข้าไปสู่ร่างกายเพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้ทานคู่กัน
ครับ ครับ อ่าสำหรับคนที่ไม่ชอบรับประทานพริกนะครับหรือไม่ชอบรับประทานอะไรก็แล้วแต่วิตามินซีสามารถหาได้จากผลไม้ด้วยเช่นหลังรับประทานอาหารก็สามารถจะทานฝรั่ง
อ่ะแต่มาบอก
ฝรั่ง
ซึ่งมีวิตามินซีสูง
สูงมาก
ตามเข้าไปเดี๋ยวฝรั่งจะจัดการลากธาตุเหล็กเข้าสู่ร่างกายนะฮะ
ถ้าเราออกมาอืม
อื
สามารถช่วยแทนได้นะครับถ้า
ม อืมอืมอืม
Hello you where you come from
I'm from I'm from France
โอเค
ฝรั่งฝรั่ง
yeah
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งอ่ะกินไปนะ
ครับ
อ่า
ฮะจะได้
อันนี้ครับ
ต่อไป
คู่ต่อไปนะคู่ต่อไปนั่นก็คือผักโขมกับงานะครับเพราะว่าผักโขมมีกรดออกซาลิกนะครับถ้าไปรวมตัวกับแคลเซียมนะอาจจะทำให้เกิดก้อนนิ่วได้นะครับแต่ถ้ากินคู่กับงาจะไม่เป็น
คืนนี้เหรอ
ทำไมถึงไม่เป็นเพราะงามีสรรพคุณในการป้องกันการเกิดก้อนนิ่วและยังมีโปรตีนไขมันแคลเซียมวิตามินบีที่ผักขมไม่มีอีกด้วย
พูด
คู่กันจึงเหมาะที่สุด
พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำแกงจืดผักขม
อ่า
ครับ
เราให้กินงาเข้าไปด้วย
ครับ
ครับ
ไอ้นี่บ้านี่
นะ ผมแนะนำดีกว่า
ก็บ้าดิ
ไม่ได้ผัดผักผัดผัก
ผัดผัก
ผัด
อ่า
ผักขมผัดน้ำมันหอยใส่
ผัก
แล้วก็ใส่งาโรย
งาเป็นไปได้
อ๋อ
งา
เป็นไปได้
นึกนึกว่าต้องทำแกงจืดผักขมแล้วก็ใส่งาลอยฟ่องอยู่ไปด้วย
อ่า
ผักขมมันไม่ได้ทำแค่แกงจืดอย่างเดียวนะครับอา
ครับผม
อ๋อ
มันสามารถผัดก็ได้นะครับคุณอา
แล้วแล้วจะต้องโกรธอะไรนักหนา
หนูไม่ได้โกรธอะไรจากแต่เพียงแต่ว่าเรากำลังเอาของที่มันกินคู่กันได้แล้วมา
ไอ้ อย่าเถียงกัน
นำเสนอ
เฮ้ยปวดหัวผักขมเนี่ย เอาไปอบชีสแล้วโรยงางาขาว
เนี่ยเนี่ยมันทำได้มันไม่ใช่ว่าจะต้องต้มจืดอย่างเดียวครับคุณอา
ไม่ใช่ ใจใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ แล้วคิดดูสิถ้าเอาผักขมไปลอยแล้วแกงจืดนี้มันจะกินได้ไหม
มันกินไม่ได้ครับคุณอาคุณอาต้องเข้าใจด้วย
อ่าโอเค โอเคโอเคขอโทษขอโทษ
หนูไม่เข้าใจอ่ะ
เออ
เออ
มีใครมี
เออ
ขอโทษ ผักขมกับงานะครับคู่กันต้องกินนะ
แล้วห้ามห้ามนะฮะอย่างเดียวสำหรับผักขมก็ฮะกับงาห้ามอย่างเดียว
เอา
ห้าม
ไง
ห้ามทำแกงจืดนะ
เอาถ้าจะทำแกงจืดถือไว้ถือ
เอ๊
นี่นี่
คู่นี้นะครับเป็นคู่สุดท้ายในวันนี้เต้าหู้กับสาหร่ายนะครับสาหร่ายทะเลนะ
เราเคย
นะครับเต้าหู้นะครับเป็นอาหารที่เขาเรียกว่ามีสารคาร์โบนินซึ่งถ้าเรากินมากเกินไปจะทำให้ไอโอดีนในร่างกายลดลงได้จึงควรกินควบคู่กับสาหร่ายทะเลซึ่งเป็นแหล่งรวมของ
ไอโอดีน
ไอโอดีน
อ๋อ
นั่นคือ
ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ไอโอดีน
นั่นคือเหตุผล
ทำแกงจืดได้
นั่นคือเหตุผลที่เวลาเราทานแกงจืดเนี่ยนะคนจีนแต่โบราณโบราณเขาถึงได้ทำแกงจืดซึ่งเป็นแกงจืดเต้าหู้กับสาหร่าย
นี่
สาหร่ายที่ว่าคือสาหร่ายทะเลนะครับเนี่ยนะบางคนกินนี่ต้องกินเต้าหู้ด้วยนะไม่ใช่กินแต่สาหร่ายเข้าใจเปล่าโอ
ไอโอดีน้ไอโอดีนเยอะมากเลยนะครับแต่
นะ อันนี้อันนี้จะได้
แต่สาร
เออ
ซาโปนินเนี่ยยังไม่ค่อยมีเอาเต้าหู้เต้าหู้เต้าหู้จะได้นำพากันเข้าไป
อันนี้ไอโอดีนเยอะต้องเอาเต้าเต้าหู้หน่อยเต้าหู้ตาม เต้าหู้นำพานำพาเข้าไปครับโอ้โห
เอ่อไอโอดีนจะได้เข้าไอโอดีน
บ้าโกะหนึ่งสองสาม
ไม่เอา
ฮุบเออโอ้ยใจไม่ถึงไงโถ่เอ้ยใจแมว
ลองดู
กิน กินเต้าหู้ไม่เป็นครับ
อ่ะ
แต่นี่ก็คือประโยชน์ของการทานอาหารที่ถ้าท่านทานเป็นมันจะให้คุณค่ากับท่านเป็นอย่างยิ่ง
เสริมกันเสริมกัน
ใช่ครับ
นะฮะเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อทำไมบางทีเราอาจจะงงๆเอ๊ะทำไมเขาผัดผักนี่เขาต้องใส่พริกนั่นด้วยอะไรเงี้ย
ครับ อยาก ครับ
เราก็จะได้เข้าใจเอ๊ะทำไมเขาทำแกงจืดเต้าหู้
นะ เขาถึงใส่
แล้วถึงต้องมี
สาหร่าย
สาหร่าย
ครับผม
ก็เป็นประโยชน์ที่นำมาฝากกันในวันนี้
ครับแต่ผักโขมทำอะไรดีครับ
เฮ้ย
ผักขมไม่ควรทำแกงจืดกันนะ
พักสักครู่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก่อนครับแล้วเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ แกงเห็ดครับ
โอ้โห
ง่ายไหม
ง่าย
ง่ายมาก
ดูไม่ยาก อ๋อ
มันรวมกันแล้วมัน
นะครับปึ๊บผมกินอันนี้
อืม แล้วไงต่อครับ
แล้วตาม
มันเพลินครับ
เออ
มันเพลิดเพลินอยู่
อ้าวเหรอ
ครัวคุณต๋อย